ต้องคอยเปียกต้องคอยเปียกต้องคอยเปียกมีเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียก
สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมส้มจี๊ด9ธันวานะครับตอนนี้เราอยู่ในกิจกรรมเทศบาลชวนปั่นนะครับ นำทีมโดยโกเตงนะครับโกเตงจะเป็นมาแชลคอยดูกลุ่มเทศบาลนะครับนี่ครับ เรามีนัดปั่นทุกวันอาทิตย์นะครับที่เทศบาลนะครับเรานัดกัน 5:30นะครับเพื่อลงชื่อนะครับ กิจกรรมดีๆนะครับ ของเทศบาลนะครับ นำโดยนายกเป้านะครับ วันนี้ก็มีพี่ๆนักปั่นนะครับมา ประมาณ50คนนะครับ ประมาณนะครับประมาณผมไม่ได้นับนะครับเพราะว่าพี่ๆยังมาไม่ครบนะครับการปั่นจักรยานของกลุ่มเทศบาลนี่จะปั่นช้านะครับคือเป็นจักรยานที่สามารถปั่นได้ทุกกลุ่มนะครับ เราจะมี หน่วยปฐมพยาบาลนี่คือพี่ครับหน่วยปฐมพยาบาลนะครับ จะมีอยู่นะครับมีรถเทศกิจปิดท้ายนะครับ รถเทศบาลนำหน้านะครับเพื่อความปลอดภัยของกลุ่มจักรยานนะครับการปั่นจักรยานจะปั่น2แถวนะครับ ผมจะถ่ายทอดสดให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมนะครับ บางช่วงนะครับบางช่วงนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับตอนนี้พี่ป้อมก็มานะครับ นี่ครับ เนี่ยพี่ป้อมครับ ผู้บริหารของเทศบาลครับวันนี้ก็มาปั่นนะครับนี่ นะครับ กิจกรรมดีๆนะครับ เทศบาลชวนปั่นครับนำโดยนายกเป้านะครับ <laughs> ข้างๆพี่ป้อมนี่คือ พี่สมคิดนะครับ ช่างจักรยานของเราครับ ระวังคนเดินซ้ายนะครับระวังคนเดินซ้ายนะครับ เราก็จะปั่นช้าๆอย่างนี้เรื่อยๆครับเราปั่นไปช้าๆเรื่อยๆเพื่อสุขภาพนะครับกลุ่มของเทศบาลนะครับเป็นกิจกรรมดีๆนะครับ ที่ปั่นคู่นี้จะเป็นพี่ออนนะครับกับพี่กะนะครับ นี่ครับ เป็นคู่หูกันนะครับนี่ <laughs> นี่ครับ นะครับ เนี่ยเราก็จะปั่นอย่างนี้ครับทุกวันอาทิตย์นะครับทุกวันอาทิตย์เราจะมีนัดกันที่เทศบาลนะครับตอน 5:30เราจะมาลงชื่อนะครับ เป็นกิจกรรมสร้างสรรค์ของครับ ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ มีพี่ๆเยอะอยู่ด้านหลังนี่ครับด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะครับ มันคือกิจกรรมเทศบาลชวนปั่นเนี่ยจะปั่นช้านะครับไม่ได้ปั่นเร็วนะครับเราเน้นสุขภาพนะครับวันนี้ผมมาถ่ายให้ชมก็คือ เป็นกิจกรรมเน้นสุขภาพครับปั่นช้านะครับไม่ได้ปั่นเร็วนะครับคือปั่นเพื่อสุขภาพครับ คือเป็นนโยบายของเทศบาลนะครับเป็นการปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพครับ พี่อ้วนมีอะไรจะฝากคนที่รับชมอยู่ทางบ้านไหม นี่ครับเราเจอแล้วครับนี่ตัวเต็งของเรานะครับลุงสมคิดอายุ85ปีครับที่พี่ๆเพื่อนๆสอบถามมาจากทั่วประเทศนะครับลุงสมคิดก็ปั่นอยู่ในกลุ่มเทศบาลนะครับวันอาทิตย์ลุงจะมาปั่นกับกลุ่มเทศบาลทุกวันอาทิตย์ครับถ้าวันธรรมดานี่ลุงก็จะไปเส้นใหญ่นะครับลุงจะไปเส้นใหญ่นะครับ นี่ครับทุกวันอาทิตย์เจอลุงสมคิดที่เทศบาลนะครับ จันทร์ถึงเสาร์นี่ลุงจะออกเส้นนอกนะครับ <laughs> ครับ วันนี้ลุงบอกว่าปั่นไม่เหนื่อยนะครับเนี่ยปั่นไม่เหนื่อยครับไม่ต้องมีคนดูแลนะครับวันนี้ <laughs> นี่คือลุงสมคิดของเรานะครับ มันจะย้อนแสงหน่อยนะครับเพื่อนๆพี่ๆเพราะว่าพระอาทิตย์อยู่ด้านหลังเรานะครับ คนเดินซ้ายนะครับคนเดินซ้าย ข้างหลังเราก็จะมีรถเทศกิจปิดท้ายนะครับ อันนี้คือกลุ่มเทศบาลชวนปั่นนะครับ อันนี้พี่หมูนะครับ พี่หมูจะเป็นมาแชลคอยดูหลังนะครับ ตอนนี้จะหายไปหนึ่งคนคือบังลูกชิ้นทอดนะครับไม่เห็นนะครับบังลูกชิ้นทอดหายไปแล้ว ลุงสมคิดอยู่ตรงกลางครับ ครับ8 พฤศจิกา ตอนนี้เราติดไฟแดงนะครับติดไฟแดง วันนี้50 ฝาครับพี่หมู50 ฝาครับวันนี้ ครับ ก็สำหรับพี่ๆนักปั่นสุราษฎร์ธานีที่ไปแข่งที่ภูเก็ตวันนี้นะครับผมก็ขอให้ได้ถ้วยรางวัลกลับมาทุกคนนะครับ คว้าถ้วยกลับมาให้ได้นะครับไปแล้วเราต้องได้ถ้วยกลับมานะครับ ตอนนี้มันไป ไปครับไปครับไปครับ โอ้ <laughs> มันเป็นเนินก็มันเป็นเนิน วันนี้เราจะปั่นเส้นในบางนะครับเส้นในบาง เส้นในบางยิงตรงยาวไป หัวเตยนะครับเท่าที่ผมรับทราบนะครับโกเตงยังเป็นผู้นำทางนะครับ อันนี้คือขาแรงของเรานะครับนี่ครับ ขาแรงคู่กับบังลูกชิ้นทอดนะครับบังลูกชิ้นทอดหายไปแล้วครับวันนี้ นี่ ครับกลุ่มเทศบาลจะปั่นช้าครับ การถ่ายทอดสดวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ TrueMove S4G นะครับเร็วแรงไร้บิดนะครับ ถ่ายทอดสดด้วยระบบ LiveU นะครับถ่ายทอดสดด้วยระบบ LiveU นะครับ พอดีมีพี่ๆนักปั่นเสียงดังเนื่องด้วยไฟฉาย ร่วงนะครับแล้วจอดนะครับมันทำให้เสียลูกขบวนนะครับมันเป็นอันตรายนะครับแต่กลุ่มจักรยานแม่บ้านเราคือเรา ผมก็ไม่รู้จะบอกว่ายังไงเหมือนกันครับคือ ก็คือคำว่า <laughs> ไม่รู้จะอธิบายกันเหมือนครับอธิบายไม่ถูกครับ ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านหน้านะครับเราจะดูด้านหน้านะครับ ไม่มีคำอธิบาย ต้องขอโทษนะครับผมไม่รู้จะอธิบายไงเลยครับอธิบายไม่ถูกครับ
รู้ไหมจะบอกอะไรก็เป็นแต่เธออยากมาอยากเจอไม่อยากปิดอะไรครับ วัน
การนำก็จะเป็นโกเตงครับจะนำเงี้ย
และก็กดได้ไหมพออยากจะเจอ
ปั่นคอยดูแลขบวนตลอดเส้นทางอย่างเงี้ย
2 1 เป็น 2 2 2 เป็น 4 2 3 เป็น 6 2 4 เป็น 8 2 5 เป็น 10 2 6 เป็น 12 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10 เป็น 20 2 11 เป็น 22 2 12 เป็น 24
เดี๋ยวผมให้ดูด้านหน้านะครับ ตอนนี้เราขึ้นสะพานคลองบางกล้วยนะครับสะพานคลองบางกล้วยนะครับ จักรยานในเนี้ยคือกลุ่มเทศบาลจะปั่นช้านะครับคือปั่นเพื่อสุขภาพครับ เป็นกลุ่มคือไม่ได้กลุ่มขาแรงครับกลุ่มแบบ ปั่นเพื่อสุขภาพครับอธิบายง่ายคือปั่นเพื่อสุขภาพครับ เป็นเทศบาลชวนปั่นนะครับจัดกิจกรรมโดยนายกเป้านะครับธีรกิจหวังวิกากุลครับ ผู้ดูแล ขบวนจักรยานโกเตนะครับ ปั่นความเร็ว20 15ถึง20นะครับคือจะปั่นความเร็วเท่านี้ครับไม่ได้ปั่นเร็วกว่านี้ นะครับ
วันนี้จะไปแอวเหนือกันนะจะไปไหว้พระจะขึ้นไปบนดอยเพื่อนต่างก็เฝ้ารอคอยอยากจะไปเที่ยวดอยสัก 2-3 วัน พอดีว่ามีเพื่อนอยู่เชียงใหม่ก็เลยขอไปพักที่บ้านมัน
เนี่ยมันก็จะปั่นสองแถวคู่เงี้ยครับคือเป็นการส่งเสริมสุขภาพนะครับเทศบาลชวนปั่นนะครับที่นครสุราษฎร์ธานีนะครับเรานัดกันที่เทศบาลนะครับตอน 5:30 นะครับ ทุกวันอาทิตย์นะครับทุกวันอาทิตย์นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับอยู่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็สามารถมาร่วมปั่นได้นะครับ ที่เทศบาลนครสุราษฎร์ธานีนะครับ
เพื่อนมันออกไปไกลไม่รู้ว่าเสียงอะไรแต่ตุ๊กตุ๊กตุ๊กแกจากจิ้งก็คือจิ้งจกส่วนตุ๊กโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนจะแก่เรื่องตุ๊กแกก็คือตุ๊กโตจากจิ้งก็คือจิ้งจกส่วนตุ๊กโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนจะแก่เรื่องตุ๊กแกก็คือตุ๊กโต
นี่อันนี้คือ คนใหม่ครับนักปั่นคนใหม่ <laughs> นักปั่นคนใหม่ <laughs> นะครับ
เด็กใหม่เหรอ
เด็กใหม่ครับเด็กใหม่
รับเด็กใหม่ใช่ไหม
ใช่ต้อนรับเด็กใหม่ต้อนรับเด็กใหม่ปั่นให้ไกลเลยวันนี้ <laughs> เนี่ยครับ ข้างหลังมอไซค์ที่ตามนี่ที่เพื่อนๆพี่ถามคือเป็นช่างภาพนะครับช่างภาพของเทศบาลนะครับช่างภาพเทศบาลชื่อน้องแอนนะครับ เป็นช่างภาพคนสวยของเทศบาลนะครับ นี่ครับ เราจะปั่นช้าๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ เพื่อนๆพี่ๆก็จะได้เห็นวิวริมทางคือเห็นแบบ เห็นชัดเจนครับไม่เหมือนขาแรงนะครับขาแรงป่านี้ก็น่าจะถึงนู่นแล้วครับทางรถไฟนะครับถ้าผมถ่ายทอดสดครับ <laughs> นะครับ <laughs> ถ้าจักรยานเพื่อนๆพี่ๆมีปัญหานะครับก็ สามารถไปให้พี่สมคิดซ่อมได้นะครับ อยู่ตรงหลังปั๊มปตทหน้าโรงพยาบาลครับหน้าโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีนะครับ พี่สมคิดสามารถซ่อมได้ทุกรุ่นนะครับเพื่อนๆพี่ๆที่สอบถามว่ามีร้านจักรยานซ่อมที่ไหนก็ไปซ่อมที่ร้านพี่สมคิดได้ครับผมรับประกันนะครับเพราะว่าพี่สมคิดซ่อมล้อโตให้ผมครับเป็นช่างคนเดียวนะครับที่ทำได้ดีมากครับ และสามารถทิ้งจักรยานไม่ได้ครับเสร็จแล้วพี่สมคิดจะโทรตามให้มารับนะครับปลอดภัยแน่นอนครับ ผมรับประกันเลยครับพี่สมคิดดีแน่นอนครับ
ทิ้งไป2 เดือนขายเลย ทิ้งไป2 เดือนขายเลยเพราะว่าช่างไปขายเรียนอยู่
<laughs> นะครับ กลุ่มเทศบาลก็จะปั่นเงี้ยคุยกันได้คือเราจะปั่นช้าครับคือเน้นความปลอดภัยครับเน้นสุขภาพนะครับ นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆครับ165ท่านนะครับที่รับชมการถ่ายทอดสดนะครับ
จำได้ไหมจ๊ะนั่นแหละ จ่ายไปแล้วแต่รถยังไม่ได้มาเอา คนทันสมัยต้องปั่นจักรยาน
พี่ป้อมบอกว่าคนทันสมัยต้องปั่นจักรยานครับพูดถูกต้องเลยครับเพื่อสุขภาพครับ <laughs> พี่ออนมาอยู่นี่ครับ <laughs> เนี่ยถ้ากลุ่มเทศบาลเพื่อนๆพี่ก็จะได้เห็นวิวนะครับตอนนี้เราปั่นอยู่เป็นเส้นในบางครับเส้นในบางเป็นเส้นเดียวกับที่ปั่นพุทธเดือดครับเส้นเดียวกันนะครับ เส้นเดียวกันนะครับ เราจะได้เห็นวิวนะครับตลอดเส้นทางนะครับตลอดเส้นทางนะครับ นะกลุ่มเทศบาลจะปั่นช้าไงครับและข้างหลังเราจะมีรถเทศกิจปิดท้ายครับ ซึ่งมันจะปลอดภัยครับเพราะว่าไม่ได้ปั่นเร็วครับจะมีรถเทศกิจปิดท้ายนะครับ แต่เส้นนี้ถนนกว้างอยู่แล้วเราปั่นสบายอยู่แล้วปลอดภัยแน่นอนนะครับ วันนี้ใส่กิ๊บมาไหมเนี่ย ทำไมอ่ะ ใส่เถอะแหมไม่เป็นไรหรอกเราปลดทันอยู่แล้วเดี๋ยวนี้เรา <laughs> อ๋อ เราจะปั่นช้าไงครับ ปั่นเรื่อยๆคือปั่นกินลมชมวิวครับเจอร้าน ก็แวะกินได้ครับก็ยังไล่ตามทันนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นขาแรงนะครับผมบอกเลยแค่ผมจอดเปลี่ยนกล้องแป๊บเดียวผมตาม5 โล <laughs> นะครับถ้าเราปั่นอย่างเงี้ยก็สบายครับปั่นเพื่อสุขภาพครับผมก็แนะนำเพื่อนๆในพี่นะครับอยู่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับถ้าว่างๆนะครับก็มาปั่นกับเทศบาลชวนปั่นได้นะครับที่เทศบาลนครสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านครับมาร่วมปั่นกับกลุ่มเทศบาลนะครับเทศบาลชวนปั่นครับ นำโดยนายกเป้านะครับนายกเป้าครับ นะครับนี่ดูลุงสมคิดวันนี้ลุงสมคิดปั่นช้านะครับความเร็ว10นะครับ ปกติลุงสมคิดปั่นความเร็ว30นะครับวันนี้ลุงสมคิดปั่นความเร็วแค่10นะครับ ลุงสมคิดอายุเยอะที่สุดนะครับในนี้นะครับ85นะครับคือเยอะที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับเป็นอันดับหนึ่งของประเทศอยู่นะครับตอนนี้ ไม่มีใครมาโค่นลุงสมคิดได้นะครับ <laughs> นะครับลุงสมคิดเรานะผู้แข็งแรงสุดนะครับ ผมขอขอบคุณเพื่อนๆในพี่นะครับที่เข้ามาติดตามการถ่ายทอดสดนะครับ เทศบาลชวนปั่นในวันนี้นะครับ ผมขอจบการไลฟ์สดที่คลองพุนพินนะครับ แล้วพบกับผมใหม่นะครับส้มจี๊ด9ธันวานะครับ ในปั่นทุกที่ที่มีทางครับขอบคุณครับ ครับมันเป็นคลองนะครับ